สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
พ่อฮะวันนี้พ่อเรียกผมมาทำไมเนี่ยผมกำลังดูการ์ตูนสนุกสนุกเลย
พ่อน่ะมีภารกิจให้ลูกยังไงล่ะ
ภารกิจอะไรครับพ่อ
แต่ตระกูลของเราน่ะเราจะต้องมีภารกิจอย่างน้อยหนึ่งอย่างในชีวิต
ครับแล้วไงต่อ
พ่อจะมอบภารกิจให้เจ้าไปจัดการพี่ชายของเจ้า
ฮะจะทำจัดการทำไมอะฮะ
พี่ชายของเจ้ามันเป็นฮีโร่บายชั่วยังไงล่ะ
ฮีโร่บายชั่วอ๋ออย่างงี้นี่เองครับเข้าใจแล้วแล้วไงต่อ
พอลูกจัดการได้พ่อมีของรางวัลจะให้
เฮ้ยจริงก็ป่ะเนี่ย
ใช่แล้วพ่อไม่โกหกหรอก
แล้วพี่ชายของเราเป็นฮีโร่บายชั่วอะไรเพราะว่าไม่สั่งสอนเขาดีๆอะครับ
ไม่พ่อสั่งสอนดีแล้วแหละแต่มันนิสัยมันอ่ะใช่
อ๋อเหรอ โถ่เอ้ย ขอคิดก่อนนะครับก็ได้ครับก็ได้เพื่อพ่อแล้วกันเนาะก็ได้ครับผม
โอ้ ดีมากเจ้าลูกชายดีมาก
ครับผมแล้วไงต่อฮะ
อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะต้องเอาไปใช้ก่อนนะ
ไหนฮะไหนผมขอหน่อยดิครับ
สักครู่นะ
ไหนฮะไหนครับพ่อไหนฮะไหนฮะ
เอาไปเอาไป
โอ้พ่อเนี่ยนี่มันดาบที่พ่อรักพ่อหวงรักหนาเนี่ยดาบเพชรอ้าวพ่อฮะ
มาลูก
มันหายฮะดาบเพชรหายฮะผมขอใหม่ได้ป่ะพ่อ
ได้ได้ได้
อ๋อได้แล้วอยู่ในตัวผมนี่เองอ๋อได้แล้ว
เอา
เฮ้ยผมอยากเป็นดาบคู่อ่ะพ่อผมเป็นดาบคู่อ่ะ
ได้สิลูกมา
ไหนเฮ้ยผมได้ดาบคู่โว้โว้ผมเป็นคีริตูดนี่แน่
เอ้ย
แล้วไงต่อฮะผมต้องไปจัดการเขาใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วลูกพ่อฝากลูกด้วยนะ
พ่อฮะกว่าผมจะกลับบ้านผมว่ามันนานแน่เลยฮะอาจจะเป็น100
อืม
วัน200 วัน 1000 วันนะพ่อ
เออพ่อรอได้ลูกพ่อเชื่อลูกต้องทำได้
ก็ได้ครับงั้นเอาไว้เจอกันนะครับพ่อ
โอเคเจอกันลูก
ผมไปก่อนนะ
บ๊ายบายลูก
เฮ้ยเอาไงดีวะเอางี้เดี๋ยวเราเรียกนกส่วนตัวเราดีกว่านกแก้วของฉันเจ้าเบอร์ดี้ เบอร์ดี้อยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงเบอร์ดี้เฮ้ยเบอร์ดี้นายสนใจไปกับฉันเปล่าฉันจะไปล่าใครนะฉันจะไปล่าใครนะอ๋อล่าพี่ของฉันน่ะไปด้วยกันเปล่าไปเปล่าไปตามมาเฮ้ยเจ้าเบอร์ดี้นายเห็นข้างหน้าไหมโอ้ฉันว่านะพี่เอาด้วยดิเอาเบอร์ดี้ฉันว่านะพี่ชายของฉันอยู่ข้างหน้าแน่เลยนายคิดเห็นเหมือนกันไหม นะอ๋อขยักหน้าดีมากตามฉันมาฉันจะไปล่าของพี่ของฉันกันฉันไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันเพราะฉะนั้นฉันจะไปจัดการพี่ของฉันนะฉันว่าพี่ฉันต้องอยู่ข้างหน้าแน่นอนฉันจะฆ่าพี่ของฉันเอง ในที่สุดหมู่บ้านหลังนี้ที่เคยรังแกฉันตอนเป็นเด็กมันก็พังซะแล้ว <laughs> ไปเร็วเบอร์ดี้ไปช่วยบ้านหลังนี้นะหมู่บ้านหลังนี้ฉันคุ้นเลยนะพ่อฉัน warp มาที่เนี่ยครั้งแรกตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนะหมายถึงเด็กเด็กกว่านี้ มันเป็นบ้านสมัยที่พี่ชายฉันมาเล่นที่นี่นะแล้วก็โดนรังแกหน้าเขียวหน้าขมำอ่ะนะฉันคิดว่านะพี่ชายของฉันต้องมาล้างแค้นแน่เลยนะคิดว่าไงนั่นแหละตามไปไปเร็วเบอร์ดี้เฮ้ยเหมือนฉันจะเจอซอมบี้หน้าตาแดงๆอะนะเหมือนพี่ชายของฉันเอ้ยนั่นไงพี่ชายของฉัน เฮ้ยฉันต้องจัดการพวกมันก่อนเฮ้ยเหมือนมันยังเหมือนมันยังไม่จัดการแล้วว่ะเบอร์ดี้หรือว่ามันคิดว่าเราเป็นฮีโร่บายเหมือนมันแน่เลยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยออกไปนะเว้ยอย่ามาเข้าเบอร์ดี้ออกไปนี่แน่ตายซะ ไปเบอร์ดี้เราไปคุยพี่ชายของฉันก่อนดีกว่าไปตามมาตามมาพี่ชายพี่ชายรู้ไหมเนี่ยพี่ชายทำอะไรลงไป
ฮะไอ้น้องตัวแสบนี่มีอะไรฉันก็แค่เผาบ้านหมู่บ้านที่มันเคยรังแกฉันสมัยตอนที่ฉันเป็นเด็กแล้วก็ไม่มีพลังยังไงล่ะ
ผมมาเพื่อหยุดพี่เอ้ยฉันพูดถูกไหมฉันพูดถูกไหม ผมมาเพื่อหยุดพี่ไงพี่ไม่ควรทำอย่างนี้นะพี่ควรเป็นคนดีทำตามที่พ่อสอนและพี่เป็นเด็กเลวไม่ได้จะเผาคนอื่นจะฆ่าคนอื่นไม่ได้ถึงพี่จะมีพลังก็เถอะพูดตั้งฉันหล่อไหมเออนั่นแหละนั่นแหละครับ
โถ่เอ้ยแกนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยเชียวเพราะฉะนั้นฉันไปก่อนละนายก็จัดการพวกซอมบี้ไปก่อนละกันนะซอมบี้พวกนี้ฉันทำให้มันแข็งแกร่งมาเป็นพิเศษยังไงล่ะแล้วเจอกัน
จะไปดื้อๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเบอร์ดี้ช่วยจิกหน่อยเร็วจัดการมันเบอร์ดี้เออเบอร์ดี้ระวังด้วยนะฉันไม่อยากให้แกตายนะโอ้ซอมบี้นี่มันถือเป็นพิเศษจริงๆด้วยปกตินี่ถ้ามันโดนเผานี่มันตายแล้วนะเนี่ยโอ้ยเก็บวิญญาณมันก่อนโอ้เต็มไปหมดเลยอะเบอร์ดี้ช่วยจัดการพวกซอมบี้พวกนี้ให้หมดเร็วเดี๋ยวเบอร์ดี้เอางี้นายไปดูเลยว่ามีใครเหลือรอดไหมบนบ้านหลังนี้ฉันฝากด้วยฉันจัดการพวกมันเองมาเร็วไปดูทุกที่เลยดีมากนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเบอร์ดี้ไปดูให้หมดเลยมีใครเหลือรอดในหมู่บ้านหลังนี้ไหมเราจะช่วยเขานะนี่นี่ นี่แน่นี่แน่หายด่ากูด่าแต่จะโอ้ นี่แน่โอ้ยทำไมนะพ่อให้เรามาทำภารกิจแต่ไม่ให้พลังเราเลยทำไมเนี่ยรู้ไหมว่าเราเอ้ยนี่ฉันเจอหนึ่งคนเบอร์ดี้ฉันเจอหนึ่งคนตรงนี้เฮ้ยจุ๊บนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ซอมบี้ออกไปนะนี่แน่อย่ามาทำลายหมู่บ้านเบอร์ดี้ไปเรื่องชึบ ชึบชึบโอเคเบอร์ดี้มีคนเหลือรอดใช่ไหมเบอร์ดี้ มี ใช่ฉันเห็นนะไอ้คนนี้แหละ มีคนอื่นอีกไหมนายลองไปหาดูเร็วในหมู่บ้านอ่ะไปเร็วไม่มีแล้วเหรอโอ้โหมีคนเดียวโอ้ไอ้เบอร์ดี้ฉันฝากเก็บซากพวกซอมบี้ด้วยไปแล้วฉันไปจัดการตัวข้างหน้าก่อนซอมบี้ฉันมาจัดการแกแล้วนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มาดิแกคิดว่าแกเก๋ามากเหรอมาเก๋าอะไรจริงก็เข้ามานี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยมีอีกไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะโอ้ยในตัวท้ายน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของที่นี่แล้วจะจัดการแกนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยดาบคู่มาทำไมวะเนี่ยฉันลืมไปฉันถนัดข้างขวานี่หว่าข้างซ้ายไม่ถนัดนี่แน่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 เรียบร้อยตายมาแล้ว มันจะหมดแล้วนะไปฉันว่ามันน่าจะหมดแล้วนะสำหรับหมู่บ้านนี้เราไปผจญภัยต่อไปดีกว่าไปเพื่อนเราไปหาอะไรใหม่ๆดีกว่าโอเคป่ะไปไรไปไร ไปไรไปไรเห็นอะไรเหรอไหนนำเห็นอะไรเห็นอะไรเนี่ยโถ่เอ้ยฉันจะได้ไปที่อื่นแล้วนายนี่เห็นอะไรไม่เข้าท่าเดี๋ยวหน้าไม่เข้าที่เอ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวยังใหญ่เลยมันเป็นบอสปะเนี่ยไปจัดการไปจิกหัวมัน นี่แน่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 ไอ้เจ้าซอมบี้ยักษ์ไอ้ นี่แน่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 มาดิจิกมันเพื่อนจิกมันเอ้ยนี่แน่นี่แน่โอ้ยฉันจะตายฉันเหลือครึ่งหัวใจ อ้าวตายแล้วนี่เก็บซากมาเก็บซากโอเคเก็บมาแล้วไปต่อดีกว่าเพื่อนตามมา เฮ้ยเบอร์ดี้มานี่แล้วเบอร์ดี้นายเห็นนี่ไหมนี่แหละนะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฉันไปถามพ่อฉันมาหลังจากที่เราสู้หมู่บ้านนั้นเสร็จนะฉันไปถามพ่อฉันว่าพ่อฮะผมจะได้อาวุธเท่กว่านี้มีไหมฮะพ่อก็บอกว่า
โอ้ลูกโอ้ฉันพ่อคิดว่านะเดี๋ยวพ่อจะส่งแผนที่ไปให้นะ
อันนี้ฉันก๊อปเสียงพ่อฉันนะประมาณนั้นแหละพ่อฉันพูดประมาณนั้นแหละฉันก็เลยคิดว่าฮะแน่นอนนั่นแหละสถานที่แรกมันคือหน่วยเก็บ อาวุธสาขาที่หนึ่งของพี่ชายฉันอ่ะเป็นอาวุธเถื่อนอาวุธผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเราจะไปขโมยของมันกันนายคิดว่าโอเคไหมนะขโมยของโจร ขโมยของโจรเท่ากับไม่ผิดไปเพื่อนตามมาตามฉันมาพ่อฉันเป็นคนบอกไปเองว่าที่นี่นะเป็นที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเราขโมยของโจรเราไม่ผิดตามมาเลยเบอร์ดี้เบอร์ดี้นายไปดูมานายไปดูเลยว่ามีทั้งหมดกี่ตัวโจรไปนะมาโอเคเราทำป้ายให้เบอร์ดี้มันบอกแล้วว่ามีกี่ตัวโอเคเดี๋ยวรอเบอร์ดี้มันกลับมาเราทำป้ายไว้แล้ว1 2 3 4 5 6แล้วก็เกิน10เบอร์ดี้ โจรมีทั้งหมดกี่ตัวไหนนายลองมองป้ายดิมีทั้งหมดกี่ตัวกี่ตัวเร็วรีบมองรีบมองรีบมองไหนอันไหน3ตัวใช่ไหมโอเค3ตัวก็กระจอกอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะตามมาฮ่าฮ่าสาขาแรกนะมันเป็นสาขากระจอกนะน่าจะมี3ตัวเหมือนที่นายคิดจริงด้วยเฮ้ยมาซับมาดิมาดิจิกกี้มันจิกกี้มันเอ้ยนี่แน่นี่แน่อาจารย์จูอาจารย์จูอาจารย์มาดินี่นี่แน่ตายไปหนึ่ง โอเคว้าวเบอร์ดี้ดูนี่ดิอาหารเต็มเลยเราสามารถเลี้ยงชีพกันได้เดี๋ยวฉันเก็บเองไม่เอานายเก็บดินายเก็บเข้าตัวนายหน่อยเก็บมาเก็บมาเก็บไปเลย ในนี้ไม่มีอะไรเอาไหนอะของหมดแล้วเหรอเบอร์ดี้ไหนอะนายบอกมี2มี3ตัวฉันเห็นตัวเดียวเองเนี่ยฮะไหนอะข้างบนเหรอคือทางไงวะไหนทางไหนเบอร์ดี้เบอร์ดี้ไปไหนวะอ๋อทางนี้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปไปเบอร์ดี้ขึ้นไปฮึบ ชึบชึบชึบเบอร์ดี้ย่องไว้ย่องไว้ย่องไว้เดี๋ยวมันเห็นชึบชึบนี่ ว่าไงวัยรุ่นเบอร์ดี้พอไหม1 2 3ไปเลยเบอร์ดี้เข้าไปเลยปิดเลยเบอร์ดี้เบอร์ดี้สู้ๆอยากเล่นเบอร์ดี้ฉันมาช่วยแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิได้ดิมาดิแกเมื่อกี้แกว่าเท่มากไงจะบอกเจ้านายแกด้วยนะถ้าแกตายไปแล้วบอกเจ้านายแกด้วยมันบอกไม่ได้มันตายไปแล้วโอเค นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายหนึ่งปึ๊บนี่แน่เรียบร้อยตายกันหมดแล้วเบอร์ดี้เก็บซากด้วยเดี๋ยวเจ้านายมันเห็นเบอร์ดี้อันนี้มีเพชรเต็มเลยเนี่ยโอ้ฉันเก็บเองเนี่ยอันนี้ฉันเก็บเองนะไม่ต้องเก็บฉันเก็บเอง <laughs> มองอะไรมองอะไรไม่ต้องห่วงพวกเรื่องทองเรื่องเพชรนะเดี๋ยวฉันจะเก็บเองนายไม่ต้องเก็บหรอกนายก็นั่งนิ่งๆไปไม่ต้องห่วงฉันจะเอาเงินเนี่ยไปให้พ่อฉันนะพ่อฉันจะได้เอาตังค์ไปทำอะไรก็ไม่รู้มีเพชรเต็มหมดเลยเว้ยโอ้เยอะจังวะโอ้ไอพวกโจรนี่มันเป็นคลังสมบัตินะเนาะไม่น่าแปลกอะที่เป็นคลังอาวุธอะไหนนายคิดทำไมนายมีอะไรเขามีอะไรอะไหนมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเบอร์ดี้ชุดอะไรวะเนี่ย เบอร์ดี้นี่มันชุดกันโหลกนี่มอเทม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 ไหนเบอร์ดี้ใส่ดิว้าวเบอร์ดี้ฉันเท่ปะโคตรเท่เลยเบอร์ดี้ชุดใหม่ปะเนี่ย ชุดใหม่ล่าสุดอะไรเนี่ยไอโฟนเหรอไม่เอาอะของกาก อู้ดาบเบอร์ดี้ดาบใหม่ดูดิโคตรเจ๋งอ่ะดูดิดาบใหม่โอ้ฉันทิ้งดาบเก่าแล้วกันดาบคู่มาทำไมดาบไปใช้ก็ไม่ใช้ไปหาพ่อฉันดาบเอาเพชรไปให้พ่อฉันก่อนโอ้เขาบอกห้ามเก็บเงินไว้ที่เด็กนะเดี๋ยวมันหายฉันว่าไม่น่าหายแล้วฉันจะตังไปเติมเกม
Later.
เบอร์ดี้มาเร็วเบอร์ดี้ ที่ต่อไปข้างหน้านะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะนะนายคิดว่ามันคืออะไร นายก็ไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นตามฉันมาฉันจะพานายไปเองฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นฉันจะไปข้างหน้าแล้วให้รู้ว่ามันคืออะไรนายอาจจะงงข้างหน้าฉันว่า ไม่เหมาะกับการต่อสู้เลยแฮะไม่น่าจะเป็นที่พี่ชายของฉันอยู่นะมันเหมือนคอกวัวคอกไก่นะโอ๊ยแปลกๆฉันว่าไม่น่าใช่แล้วมีกระดงกระดูกเต็มไปหมดเลยเบอร์ดี้เห็นไหมกระดงกระดูกเต็มไปหมดเลยมีคนถูกทรมานจากที่นี่ด้วยเนี่ยโถเฮ้ยอย่าบอกพี่ชายของฉันเป็นคนทำตรงนี้มีรูด้วยเบอร์ดี้ ดูอะไรก็ไม่รู้ลงไปเลยแล้วกัน หาจับ เจ็บเบอร์ดี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเบอร์ดี้ดูดิข้างบนนี่เราลงมาลึกมากเลยเนี่ยเป็นหมอกเลยนะเห็นไหมที่นี่มันคือหมอกเบอร์ดี้เสียงมันค่อนข้างจะก้องกังวานด้วยเสียงเราเนี่ยเสียงฉันก้องกังวานมากเลยนะยินไหมเสียงก้องมากฮัลโหล ก้องกังวานจริง โอ้ยเบอร์ดี้ฉันว่าที่นี่นะฉันว่าเราฉันถือดาบไว้ก่อนนายต้องตามฉันมาติดๆเข้าใจไหมหมอกมันเต็มเยอะไปหมดเลยอ่ะแล้วก็มีทางอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนายระวังนะโอ้ยทางตันเพื่อนไปทางโอ้ยหมอกเต็มไปหมดเลยเบอร์ดี้โอ้นายตามมาเนี่ยตามมาอยู่ตามมา เดินตามมาอ๋อเสียงแก่งนี่เสียงเท้านายนี่หว่าตามมาเบอร์ดี้โอ้ฉันไม่ชอบที่นี่เลยอ่ะฉันไม่ชอบที่มันมีหมอกเลยอ่ะฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นข้างหน้าจะมีศัตรูก็ได้เบอร์ดี้ระวังด้วยนะ ฉันว่าข้างหน้าอาจจะมีศัตรูก็ได้นายระวังไว้ด้วยหมายถึงฉันอ่ะฉันก็ระวังไว้ด้วยที่นี่น่ากลัวตามมาเบอร์ดี้เร็วตามมาเฮ้ยเบอร์ดี้หลุดหมอกแล้วเบอร์ดี้เอาเมื่อกี้เหมือนจะหลุดหมอกแล้วแต่ก็ไม่หลุดอยู่ดีอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นข้างหน้าเหมือนเป็นทางลับอุ้ย เบอร์ดี้นั่นมัน ตัวอะไรเนี่ยหน้าเหมือนไม่เหมือนพี่ชายฉันเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเป็น เป็นคล้ายๆตระกูลฮีโร่บายเหมือนฉันนะเพราะว่าฉันตาขาวเหมือนกันเลยฉันคิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักของพี่ฉันแน่อาจจะเป็นญาติโอเคลุย นี่แน่โอ้ยมันตีแล้วติดเอฟเฟกต์ด้วยระวังเพื่อนนี่นี่เข้ามานี่เข้ามาโอ้ยมันหยอกเล่นนะเบอร์ดี้จิกมันเบอร์ดี้จิกมันทีนึงติด stun นี่แน่นี่แน่เบอร์ดี้จิกมันนี่แน่มาดิมาดิเมื่อกี้คิดว่าแกตัวใหญ่มากไงฮะใหญ่เท่เหรอเท่เหรอฉันน่ะจิ๋วแต่แจ๋วมาดิมาดิไอ้ นี่แน่นี่แน่จิ๋วแต่แจ๋วเว้ยมาดิมาดินี่แน่ตายแล้วทีเบอร์ดี้เก็บซากเบอร์ดี้เก็บซากมาเร็วกินมันกินมันเข้าไปแกจะได้เก่งแข็งขึ้นกินมันกินไม่เป็นอีกอ่ะฉันกินเองที่นี่เหมือนจะหมดแล้วเบอร์ดี้พากลับทางเดิมหน่อยไปเร็วกลับทางเดิมกลับทางไหนทางนี้เหรอไหนโอ้ฉันเบื่ออะไรฉันต้องเจอหมอกแล้วนายนำเลยฉันรู้ว่านายดมกลิ่นเป็นเพราะนายคือนกแก้วไปเร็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 ว ฮะเฮ้ย เฮ้ยที่นี่ทำไมแปลกๆอ่ะฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยฉันจำได้ว่าเมื่อกี้ฉันนอนอยู่นะเบอร์ดี้อย่าบอกนะว่า ฉันว่าแล้วมันใช้วิชาลับนั่นจริงด้วยเบอร์ดี้ไอ้เจ้าพี่ชายของฉันมันใช้วิชาลับมันทำให้เรามาติดอยู่ในความฝันนี่แหละตอนนี้เรากำลังฝันอยู่เบอร์ดี้ถ้าเราออกจากที่นี่ไม่ได้เราติดในความฝันตลอดชีวิตเบอร์ดี้แย่แล้วทำไงดีต้องโดดให้ผ่านใช่ไหม ฉันลืมไปว่านายบินได้ไปนั่นนายนำไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป โอ้ยฉันเบื่อจะติดอยู่ในความฝันถ้าเราออกจากที่นี่ไม่ได้เราต้องติดในความฝันไปตลอดชีวิตโอ้ยไปนึงกลับไปดูใหม่ก่อนเดี๋ยวไปจำแล้วกันฮึบชุบโอเคผ่านเบอร์ดี้ดันเราฉันแป๊บนึงนะฉันว่าฉันต้องการนายแล้วเพื่อนนายอยู่เพื่อนฉันชุบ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 โอเคผ่านชุบชุบโอเคผ่านอยู่อ่ะชุบโอเคผ่านอยู่ชุบโอเคผ่านอยู่ เฮ้ยเฮ้ยชุบอ่ะชุบโอเคเบอร์ดี้นะให้กำลังใจฉันด้วยนะชุบโอเคชุบโอเคได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้ชุบชุบโอเคชุบอ่ะไหนผ่านอยู่อ่ะชุบอ่ะชุบชุบโอ้ยฉันเบื่อบล็อกแบบนี้ที่สุดเลยชุบเบอร์ดี้ ถูกต้องนายทำให้ฉันหน่อยนะนายเปิดไว้นะชึบอ๋อแย่แล้วแย่แล้วเบอร์ดี้รีบกลับเร็วรีบกลับเร็ว โอ้ยฉันต้องกลับมาโดดใหม่อีกแล้วชึบเบอร์ดี้ทำเหมือนเดิมเร็วเบอร์ดี้ทำเหมือนเดิมมาเร็วกดให้หน่อยดีมากเบอร์ดี้ เฮ้ยชึบโอเคเบอร์ดี้อันนึงเปิดไว้เฮ้ยชึบโอเคผ่านแล้วชึบชึบชึบโอเคชึบ ชึบโอเคชึบชึบโอเคได้อยู่ที่แปลว่าได้โอเคชึบโอ้ยเบอร์ดี้เราต้องไม่ติดอยู่ในความฝันนะมันเป็นวิชาลับเป็นวิชาที่อันตรายมากอันเนี้ยเอาจริงเขาห้ามใช้นะเนี่ยแต่พี่ฉันมันตัวแสบมันฉันเข้าใจแหละ ชึบ แต่ฉันเข้าใจแหละพี่ฉันมันเป็นตัวแสบอะนะชึบโอเคผ่านอยู่ตรงนี้เป็นแท็บชึบโอ้ยโอ้ยเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวจับจังหวะดีๆแล้วก็โดดเจ็บนิดเดียวจังหวะเจ็บนิดเดียวจับจังหวะดีๆแล้วก็โดดชึบอ้าวเกือบเลยเกือบเลย ชึบโอเคโอ้ย
1 hour later.
ไปมาลองดูกันชึบฮึบโอเคผ่านแล้วเบอร์ดี้ไปต่อชึบโอเคประตูชึบชึบอ่ะเอาชึบชึบแล้วก็โดดไปคือกระจกแก้วโอเคค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้ารีบฉันอาจจะตกก็ได้ชึบโอเคชึบชึบโอเคได้อยู่เบอร์ดี้ก็ได้ไงเราจะเข้าความฝันแล้วอ้าวเราจะเข้าสู่ความเป็นจริงแล้วเบอร์ดี้ไปเร็วไปเลยเบอร์ดี้ไปโอ้ยโอ้ยปวดหัวปวดหัวเอ้ยไหนเฮ้ยอะไรอ่ะเบอร์ดี้เราหลุดมาจากความฝันแล้วเฮ้ยเบอร์ดี้นี่คืออะไรน่ะคัมภีร์อะไรวะเบอร์ดี้ฉันไม่รู้อ่ะมันคือคัมภีร์อะไรวะเนี่ย มันก็เป็นคัมภีร์เวทมนต์นะเดี๋ยวฉันลองมาลองใช้ดิอะไรก็ได้มันก็จะกระชุมูปั๊บเรียบร้อยแล้วเบอร์ดี้ไม่มีอะไรเลยฉันโดนหลอกมาเนี่ยไหนมันคืออะไรอ่ะคัมภีร์อะไรวะเนี่ยดูดิเฮ้ยคัมภีร์อะไรวะคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าเบอร์ดี้เฮ้ยเบอร์ดี้ฉันได้ buff อะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิฉันวิ่งไวขึ้นอ่ะเบอร์ดี้ดูโอ้โหวิ่งอย่างไวเลยดูดิโอ้โห เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งไอ้เจ้าวัวมาดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเบอร์ดี้โอ้ฉันมีพลังเวทเลยเบอร์ดี้ดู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 นี่ไงดูพลังเวทว้าว โคตรเจ๋งเลยเจ้าวัวมาดิอาชิบหายแล้วเบอร์ดี้แคมป์ฉันพังอ่ะโอ้ดูดิพลังเวทของฉันโคตรเจ๋งเลยฉันสามารถต่อยตัวแล้วก็ได้พอโดนแล้วมันจะสถานะเหมือนจะติดรถเลือดรถด้วยนะแล้วก็ดูนี่ไงบล็อกทะลุเลยเห็นไหมเบอร์ดี้โคตรเจ๋งเลยเนาะฉันว่าฉันได้พลังเจ๋งแล้วอ่ะเบอร์ดี้ดูตุ้มตุ้มโอ้โคตรเจ๋งเลยไปกลับไปหาพ่อฉันดีกว่าแล้วก็ไอ้นี่พ่อฉันดูว่ามันคืออะไรฉันว่ามันเจ๋งแน่นอนเลยไปกลับดีกว่าเบอร์ดี้เร็วบินตามไม่ทันเบอร์ดี้เร็วบูเบอร์ดี้บอกกูตามไม่ทันตามมา
ที่ต่อไปที่นี่จะทำลายหมู่บ้านหลังนี้ให้สิ้นซาก
เฮ้ยเบอร์ดี้เห็นข้างหน้าไหมนั่นมันพี่ของฉันนี่ไหนนายอยู่ไหนเนี่ยนั่นมันพี่ของฉันนี่นายเห็นไหมนั่นแหละพ่อฉันบอกจริงด้วยว่าพี่ของฉันจะมาที่นี่ต่อไปแน่นอนเพราะเนี่ยคือบ้านต่อไปนะที่พี่ฉันเคยโดนรังแกเหมือนกันสมัยตอนที่ยังหนุ่มๆนะนั่นแหละบ้านหลังนี้หมู่บ้านหลังนี้แหละหมู่บ้านต่อไปเราไปห้ามมันดีกว่าเฮ้ยพี่ฮะเดี๋ยวนี้นะพี่
นี่แกอีกแล้วอ่ะแล้วชุดที่แกใส่นี่ฉันว่าอยู่ว่าใครเป็นคนทำลายฐานทัพของฉันแกนี่เองแกเจอดีแน่ไอ้น้องหน้าโง่
ได้เลยรอบที่ผมไม่หนีแน่เพราะว่าฉันได้ชุดกับกระทาเทพมาแล้วเบอร์ดี้นายฟังฉันรอบนี้นายไม่ต้องยุ่งนายไปไกลเลยเร็วลงไปไกลเพราะว่าที่นี่จะเกิดการปะทะแน่นอนระเบิดแน่นอนเดินเจอกันมาเลยพี่ฉันพร้อมจะบวกกับพี่แล้วฉัน buff ก่อน buff พลังก่อนนี่แน่นี่แน่
แกเสร็จฉันแน่
นี่แน่
เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอกพี่นี่แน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 ่ฮะโดนสักทีมาพี่ตามผมไม่ทันหรอกพี่เฮ้ยนี่แน่
คัมภีร์นั้นแกได้มาจากความฝันใช่ไหม
ใช่ฮะผมได้มานี่แน่
มันเป็นคัมภีร์ในตำนานฉันหาตั้งนาน
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกผมมาได้ผมมาโคตรเก่งไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่แน่ไปไหนเฮ้ยโอ้บินไปแล้วอุ้ยเราสามารถต่อยพี่ขึ้นฟ้าด้วยเนี่ยโอ้เจ๋งเอ้ยเฮ้ยหายตัวไปไหนเมื่อกี้มันตกมาตรงนี้นี่ไปไหนวะเนี่ย
ข้างหลังเว้ย
นี่นี่นี่แน่นี่แน่ไปไหนแล้วเอ้ยนี่แน่ไปนะออกไปโอ้ยบินไปแล้วโอ้บินได้ไงวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลยโอ้ยฉันจะตามแกไป พี่ชายไปไหนแล้วเนี่ยเอ้าหายอีกแล้วหายโคตรเก่ง เดี๋ยวข้างหลังเอ้ยนี่แน่นี่แน่อย่าพลังหมัดเวทนี่แน่ นี่แน่ มาเลยพี่ได้ยิงเข้ามาโอ้ยตีแรงเหมือนกันเนี่ยพี่นะเอ้ยนี่แน่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ดูไปดิพี่นี่แน่โว้บินไปแล้วโอ้ยบินอีกแล้วเหรอจะบินไปไหนตั้งหนาฮะนี่แน่บินไปไหนตั้งหนานี่นี่โอ้ยบินอย่างไกลเลยนี่แน่มาดิมาดิโอ้ยบินไปแล้วบินไปแล้วโอ้ยบินไปอีกแล้วโอ้ยตามไปก่อนไหนแล้ววะมาดิดินี่แน่
ฉันฝากแกไว้ก่อนเดี๋ยวฉันไปก่อนละ
ไปไหนเฮ้ยเอ้ยไปไหนแล้ววะโอ้โคตรเร็วเลย โอ้ยทำได้แค่นี้เหรอพี่โอ้ยพี่มันไม่ไหวกับเราจริงด้วยว่ะเราโคตรโตตึงโคตรอันตรายเลยโอ้ยตั้งแต่ได้คัมภีร์มาทุกอย่างก็ดีขึ้นเยอะแต่ไม่ได้อะถ้าเราใช้คัมภีร์หมัดเปล่าๆแล้วเราฆ่าพี่เราไม่ได้แน่นอนเราต้องทำการ ต้องไปฝึกวิชาอะไรใหม่ๆไปขอพ่อดีกว่าขออาวุธพ่อเพิ่มดีกว่าเอ้ยแล้วเบอร์ดี้ล่ะเบอร์ดี้อยู่ไหนเนี่ยเบอร์ดี้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเบอร์ดี้เบอร์ดี้ what's up เบอร์ดี้เบอร์ดี้ไปกลับบ้านดีกว่าฉันเสร็จแล้วภารกิจแล้วไปฉันลองตีนายเล่นๆนี่ โอ้ เบอร์ดี้ <laughs> ฉันหยอกเลยนะนายคงไม่เจ็บอ่ะเนาะไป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 ดีกว่า
Later.
เจ้าเบอร์ดี้ฉันได้ดาบใหม่มานะพ่อฉันให้มานะมันเป็น slash blade นะก่อนที่ฉันใช้เดี๋ยววันนี้ฉันจะฝึกกันไหนนายได้เตรียมหุ่นมาแล้วใช่ไหมหุ่นที่พ่อฉันให้อ่ะหุ่นซอมบี้ยักษ์ไหนเอาเลยจากตัวจริงกับตัวนี้มันต่างกันหน่อยโอเคพร้อมโอเคหุ่นซอมบี้ยักษ์มาเลยการแกเองนี่แน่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 ปุ๊บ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  ย่าผู้ยามาดิ จะลองดาบชุบชุบชุบเราสามารถบูทได้ด้วย ตายหนึ่ง รอมันฟื้นขึ้นมา อ้าวตายเลยเหรอโถ่เอ้ยจะอ่อนไปไหนเนี่ยลุกขึ้นมาเร็วอย่าเพิ่งตายสิเจ้าหนุ่มมาสแลดเบดเดี๋ยว งง เดี๋ยวเราเป้าหมายแล้วก็ฆ่ามันแบบฟันรัวๆ เท่ป่ะฉันเท่ไหมเพื่อนไหนอยู่ไหนวะเท่ไหมเท่ไหมเท่เท่เท่โคตรเท่ จูมา ลุกขึ้นมาดิมาดิทำอะไรฉันได้เหรอจู่จู่จ่อนี่ไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่อู้ยาอู้ยา ทุบมาดิกระโดดข้ามหัวฉันทิ้งไว้เท่มากเหรอ อ้าวตายแล้วโอ้อ่อนจังวะโถ่เอ้ยออกมาเป็นหุ่นเนี่ยนะมันไม่ใช่ตัวจริงนะเลยตายง่ายไปหน่อยฉันเข้าใจอยู่โอเคขึ้นมาจู่จ่อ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  นี่แน่เป็นไงตายแล้วอ้าวไอ้ไก่นี่อ้าวอยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอนี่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 แน่อยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องกับฉันเหรอ อยากมีเรื่องเหรอนี่แน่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  นี่แน่ฮ่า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 เรียบร้อยโอ้ยมึนหัวเลยฉันติดพิษอ้าวดาบฉันพังเลยทำไงวะเนี่ยช่างมาเถอะโอ้ยโอ้ยมึนหัวเป็นไงฉันฝึกแค่นี้แล้วกันนะวันนี้โอ้ยตัวอะไรนะโอ้ยไก่มันจิกอะไปดีกว่าไปเร็วมึนหัวไปไปไป
Later.
ง่วงจังเลยเฮ้ยโอ้ยอยู่ในความฝันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วแกอยู่ในความฝันของฉันยังไงล่ะ
มา แน่จริงห้ามหนีดิเอารอบนี้เราสู้กันจริงๆได้ไหมล่ะ
ได้เลยฉันจะไม่หนีอีกแล้ว
เฮ้ยมาเลยฉันพร้อมจะนัวแกแล้วเพราะถ้าตายที่โลกนี้ก็แค่ตายในความฝันใช่ไหม
ไม่ถ้าตายโลกนี้ก็ตายชีวิตจริงด้วย
โอ้แกทำอะไรเนี่ย
เสกโครงกระดูกไงล่ะ
ฉันจัดการลูกน้องของแกก่อนละกัน มาดินี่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 บอกเลยลูกน้องของแกเท่านั้นน่ะฉันฝึกวิชาดาบมาแล้วเว้ย
นั่นมันดาบของเก่าของฉันนี่หว่า
ใช่เว้ยฉันน่ะได้มาจากพ่อไงล่ะมาดิโอ้ยโอ้ยมืนนี่เฮ้ยมีคนมีกระดูกตัวใหญ่ด้วยโอ้ยไปไปไปจะตายโอ้ยปั๊มยากันปั๊มยากันโอ้ยปั๊ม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 โอ้ยดีนะเป็นทองมาด้วยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอเคปุ๊บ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  มาดิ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 ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว เนี่ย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 โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดินี่ดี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  combo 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 โอ้ย ทำว่าแล้วจริงด้วยเฮ้ยเวทอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพลังเวทห้ามเข้าไงล่ะ
พลังเวทห้ามเข้าคืออะไรวะโอ้ยอ๋อนี่ไงเฮ้ยผมมันคือพลังเวทสมมติถ้าใครที่อยู่หลังพลังแล้วแต่พวกนั้นมันจะไม่สามารถเข้ามาได้นอกจากพลังโจมตีมาดิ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 โนมมาดิโนมนี่มาดิโอ้ยฉันว่าจริงด้วย ไอหุ่นที่ฉันสู้เป็นซอมบี้ตอนนั้นมันกระจอกกว่าตัวกระจอกของจริงเยอะเลยนี่หว่าโอ้ยโอเคถึงเวลาใช้พลังแล้ว ชุบบัฟเสร็จแล้วเว้ยมาเลยฉันมีเวลาไม่กี่นาทีแต่ฉันจะจับพวกแกให้หมดนี่อ่ะโดนไปดิต่อยไงก็ต่อยยับไงอยู่ไหนโอ้ยมี bedrock ด้วยเนี่ยตรงนี้นี่ไงต่อยไงต่อยปุ๊บย่อยไปไหนใครยิงใครยิงผมดูไงยิงอยู่มาดิมาดิมาดิไม่เข็ดหรอไม่เข็ดหรอไม่เข็ดหรออย่า ไปไหนไปไหนแกนี่โดน combo ไปดิ combo ดาบไงไม่เคยเห็นเหรอเคยเห็นเปล่าถามดิตอบดิฮะฮะฮะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเรียบร้อยตายไปแล้ว
เออเก่งดีเนี่ยแกน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรมาเยอะเฮ้ยอะไรลงหัวฉันเมื่อกี้
เก่งมากเลยแกเนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วไงแล้วไงจริงแกไม่สู้ฉันตัวตัวดิ
ได้ถ้าต้องการอย่างนั้นฉันก็มีดาบนะเว้ย
อย่า อย่าอย่าอย่าเฮ้ยแกก็มีเหรอเนี่ยโอ้ยแกก็มีพลังอ่ะเนี่ย
ใช่แล้ว
อยู่ไหนพี่ตัวแสบนี่อ่ะโดนไปดิโดนไปดิพลังหมัดฉันอ่ะโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ จะไปไหน อย่าไปไหนไปไหนโนมไปไหนจะไปไหนอุ้ยพลังแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยนายเนี่ยเฮ้ยโอ้ยตึกเราวะตึกเราวะมาดิมาดิฉันต่อยแกแล้วบินไปไกลไหนแล้วต่อยแกแล้วบิน ไม่ต้องมาแห่ไม่ต้องมาคำรามฉันไม่ชอบคำรามไปนะนี่แน่นี่แน่โดนซะดินี่แน่อยู่ไหนนี่แน่นี่แน่นี่โดนเทคคอมโบไปไหนแล้วนี่ไงเจอแล้วนี่แน่เรียบร้อยไปไหน
อยู่นี่
เอ้ยไปไหนไปไหนแกจะไปไหนแกจะไปไหนแกจะไปไหนเออจะคอมโบใส่แกแล้วก็ปาปิดนาดไปไหนแล้วเฮ้ยอยู่นี่ไง นี่แน่ฮ่าฮ่าไปไหนอยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ววะมันหายไปไหนมันหายไปไหนไอ้นี่มันชอบล่องหนอยู่อยู่ไหนเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่แน่จะไปไหนจะไปไหนไอ้นมเอ้ยนี่แน่เฮ้ยพลังเวทสีเหลืองของฉันจะหมดแล้วด้วยเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยมันไปไหนแล้วมันหายไปไหนมันหายไปไหนอีกแล้วเฮ้ยนี่มันน่ากลัวเหลือเกินมันไปไหนเนี่ยไหนอยู่ไหนไอ้นี่ไงนี่ไงฉันเจอแกแล้วนี่นี่แน่ไปไหนแล้วหายไปไหนนี่ไงนี่ไงมันบุกมาแล้วนี่ไงเด็กคนนี้มันชอบหายตัวไป อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงแกมันชอบหายตัวจริงเลยแกเนี่ยไปไหนไหนแล้วนี่นี่เหรอบูเหรอแกบูฉันก็บูได้เว้ยมาดิไปไหนอยู่ไหนนี่ไงมาดิติดมุมไปไหนแล้วเอ้ยนี่แน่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 ไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่มันอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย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 ไปไหนอยู่ไปไหนจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่ไงเฮ้ยไปไหนแล้วมันหายตัวอีกแล้วหายตัวไปไหนอีกแล้ว ได้แกหายตัวใช่ไหมจะใช้วิชาปิดผนึกเลยละกันคัมภีร์มาคัมภีร์ท่องคาถาไว้ท่องคาถาไว้ ฉันอยู่ที่ตรง บนที่นี้ฉันจะปิดผนึกแกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรีบมาไปไหนวะเนี่ยเราทำให้มันล่องหนไปอีกรอบนึงแล้วก็ปิดผนึกมันนี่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 แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยหายไปอีกแล้ว ได้เลยฉันจะปิดผนึกแกเดี๋ยวนี้แหละ โอเคปิดผนึกหาก่อนฉันต้องหาตัวมันให้ดีมันล่องหนแถวนี้แน่นอนเรียบร้อยแล้วแกโดนผนึกแล้ว
แกใช้พลังนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฮ่าพ่อฉันเป็นคนสอนมาแล้วไงยังไงล่ะคัมภีร์ด้วยน่ะนี่แกโดนผนึกเรียบร้อยแล้วแกไม่สามารถออกจากกรงนั้นได้จนกว่าพ่อฉันจะมาแล้วก็จับตัวแกไปประหารยังไงล่ะเจ้าพี่ชายหน้าโง่
ได้ไงเนี่ย
<laughs> ฮะแกโดนพ่อฉันจัดการแน่ฉันมาฉันไปละก่อนที่แกจะหลุดออกมาถ้าแกหลุดให้พ่อฉันจัดการตามนะฮะกันฉันขี้เกียจละ
บอกฉันนะเว้ย
ไม่ปล่อยเว้ยแกต่อยกงยังก็พังหรอกกงหน้ามีพลังเวทอันขั้นสูงไงล่ะไปแล้วเจอกันภารกิจสำเร็จแล้วเว้ยวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ พ่อฮะเป็นไงบ้างฮะผมจัดการมันเรียบร้อยแล้วครับพ่อ
เก่งมากเลยลูกพ่อได้เลือกเชื่อจริงๆว่าลูกต้องทำได้
ขอบคุณมากครับพ่อแล้วไหนอะครับพ่อของรางวัลที่พ่อจะให้ผมอะฮะเป็นของตกแต่งอะคืออะไรหรอพ่อฮะ
ของรางวัลของพ่อที่จะให้ลูกนะพ่อได้ให้ไปตั้งนานแล้วยังไงล่ะลูก
อ่ะ ฮะยังไม่ได้ให้นะพ่อมันคืออะไรอะ
มันคือความรักที่มีต่อลูกและภาคประสบการณ์ยังไงลูก
โอ้อย่างงี้นี่เองครับพ่อผมเข้าใจแล้วครับแล้วอย่างหนึ่งครับพ่อแล้วเบอร์ดี้ไปไหนครับพ่อเบอร์ดี้น้องผมอะ
ว่ายังไงลูก เบอร์ดี้ล่ะลูก
ใช่ฮะ
คนดูก็ลองทายดูสิว่าเบอร์ดี้คือใคร
ฮะคนดูครับคนดูคิดว่าเบอร์ดี้เนี่ยคือใครลองคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันวู้ฮู
ไป
้